เรื่องเล่าชาวรวย
ใครที่ได้ยินเสียงนี้แถวบ้านในตอนกลางคืนต้องมีหวาดหวั่นแน่นอน เพราะมีความเชื่อที่มีกันแต่โบราณว่าหากได้ยินเสียงนกแสกแถวบ้านใครนั้นจะมีคนตาย จากความจริงแล้วรู้กันหรือไม่ว่านกแสกนั้นคือนกที่น่าสงสารที่โดนนำไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย วันนี้ทางรวยสามหกห้าจะพาไปรู้จักกับนกแสกในมุมมองต่างความเชื่อและเรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกของคนไทยนั้นมีความเชื่อว่านกแสกเป็นนกผีหรือสัญลักษณ์แห่งความตายนั้นมีมานานแล้วแม้จะไม่ปรากฏหลักฐานยืนยันในทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นเรื่องจริงแต่คนไทยก็เชื่อว่านกแสกเป็นนกอัปมงคลเพราะโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่ปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคนให้เห็นนักประกอบกับลักษณะของนกแสกเองที่ชอบอาศัยอยู่ตามบ้านร้างอันเป็นเสมือนที่ซ่อนตัวของภูตผีมีเสียงหวีดแหลมน่ากลัว และมีขนท้องที่เป็นสีขาว ยามบินในเวลากลางคืนจึงมองเห็นเป็นสีขาวโพลนคล้ายผีปีศาจล่องลอยอยู่ในความมืดรวมไปถึงลักษณะทางพฤติกรรมของนกแสกและดวงตาของมันเมื่อต้องแสงไฟในยามกลางคืนยังเห็นเป็นสีแดงดูลึกลับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มีความเชื่อตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันตามกันมาว่านกแสกนั้นก็คือนกผีหรือสัญลักษณ์แห่งความตายนั่นเองความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกของคนอินเดียแม้คนไทยเชื่อว่านกแสกจะเป็นนกผีแต่คนอินเดียกลับมองว่านกชนิดนี้เป็นนกของพระลักษมีผู้เป็นเทวีแห่งโภคทรัพย์และความเจริญงอกงามทางการเกษตรชาวฮินดูในแขวงเบงกอลเชื่อว่าถ้านกแสกมาทำรังที่บ้านใครจะมีโชคมาให้กับเจ้าของบ้านและได้รับทรัพย์สินเงินทองรวยๆกันทีเดียววิธีแก้เคล็ดเมื่อนกแสกมาร้องโบราณท่านแนะนำว่าเมื่อได้ยินเสียงนกแสกร้องให้ตื่นแล้วนอนนิ่งๆรวบรวมสมาธิแล้วเรียกขวัญตัวเองและคนในบ้านโดยระบุชื่อทุกคนในบ้านตัวอย่างกู้ขวัญมาขวัญของข้าจงมาอยู่กับเนื้อกับตัวข้ากู้มาจงมาให้หมดให้สิ้นแล้วก็ช่วยเรียกให้คนที่อยู่ในบ้านโดยระบุชื่อทุกคนเช่นกู้ขวัญลูกของข้าชื่อจุดๆจงมาอยู่กับเนื้อกับตัวของลูกข้าแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาให้แนะนำบุตรหลานทุกคนในบ้านถ้าได้ยินเสียงนกแสกร้องให้เรียกขวัญตัวเองไว้เสมอเพื่อความสบายใจสำหรับเรื่องเล่าชาวรวย อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะมีคลิปน่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ